ยูจิกางอาณาเขตเพื่อสังหารสุคุนะหรือว่าเขานั้นจะยอมตายไปพร้อมกับราชาคำสาปสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งและก็สวัสดีแฟนคลับมหาเวทผนึกมารทั้งหลายเลยเรียกได้ว่านะครับล่าสุดนี้นะครับจากสปอยของมหาเวทผนึกมารในตอนที่ผ่านมานะครับเราได้เห็นนะครับไม้ตายของยูจิเสียทีนะครับในการที่เขานั้นได้ทำการกางอาณาเขตซึ่งก็แน่นอนว่านะครับนับได้ว่าเป็นอาคมขั้นสูงเลยนะครับที่คนคนหนึ่งนั้นจะสามารถใช้ได้ซึ่งยูจิของเรานั้นก็โชว์ฟอร์มขั้นเทพนะครับสมฐานะความเป็นพระเอกนะครับมหาเวทผนึกมารเสียทีนะครับกับการที่พี่แกนั้นทำการกางอาณาเขตนะครับใส่เจ้าสุคุนะซึ่งแน่นอนว่าถามว่าแฟนคลับมหาเวทผนึกมารนั้นรู้สึกตกใจไหมที่ยูจินั้นนะครับสามารถกางอาณาเขตได้เชื่อว่าเกิน90%นั้นก็คงไม่ได้รู้สึกตกใจอะไรหรอกคืออย่างเช่นนะครับคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมก็ยังพูดไปเลยแหละครับว่าอาจารย์เกเกะผู้แต่งมหาเวทผนึกมารนั้นค่อนข้างกักพลังยูจิพอสมควรเลยนะครับเพราะว่ายูจิเนี่ยก่อนหน้านี้ก็คือสู้กับสุคุนะกำลังแบบเข้าได้เข้าเข็มเลยนะครับแต่ปรากฏว่าก็ให้ยูตานั้นนะครับมาสลับในการต่อสู้ซะงั้นนะครับก็คือเอาแฟนคลับมหาเวทผนึกมารนั้นก็งงเลยแหละครับว่าทำไมทำแบบนั้นนะครับเป็นเพราะว่ายูจินั้นก็กำลังเทพเลยนะครับในการต่อกรกับสุคุนะและเราก็พูดไปแล้วครับว่ามันก็คงจะมีการกักพลังนะครับซึ่งถามว่ากลับมาคนนี้จะเป็นพลังอะไรนะครับก็เดาไม่ยากเลยนะครับก็คือการกางอาณาเขตนั่นแหละซึ่งผมต้องบอกก่อนว่านะครับไม่ใช่แค่ผมหรอกเดาแบบนี้นะครับมันก็เกิน90%อยู่แล้วที่ทุกคนก็รู้แหละครับว่าอาจารย์เกเกะนั้นกักนะครับเรื่องการกางอาณาเขตของยูจิเอาไว้ซึ่งปรากฏว่านะครับก็นั่นแหละครับก็เป็นไปตามที่พวกเรานั้นต้องการโดยเรานั้นได้เห็นนะครับอาณาเขตนะครับของยูจินะครับแบบจัดเต็มเสียทีแต่ก็เรื่องน่าเสียดายนิดนึงแล้วกันนะครับเพราะว่าในตอนนี้ยังไม่ได้มีการเปิดเผยนะครับว่าความสามารถอาณาเขตของยูจินั้นเป็นอย่างไรหรือแม้กระทั่งชื่อนะครับของอาณาเขตของยูจินั้นคืออะไรกันแน่แต่เรานั้นได้เห็นนะครับว่าอาณาเขตของยูจินั้นมันจะต้องมีความเกี่ยวข้องนะครับกับรถไฟแน่นอนซึ่งมันเป็นจุดที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับขนาดสุคุนะเนี่ยไอคนที่โดนกางอาณาเขตนี้นะครับยังงงเลยแหละครับว่านี่มันเรื่องอะไรกันละเนี่ยซึ่งถ้าหากเรานั้นนะครับลองไปเจาะกันดีๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องการกางอาณาเขตของยูจินั้นจริงๆแล้วอาจารย์เกเกะนั้นก็แอบใบ้ตั้งแต่ช่วงแรกแล้วนะครับที่เราเห็นภาพยูจินั้นนะครับก็คืออยู่บนรถไฟมันเป็นการแอบใบ้แหละครับว่าอาณาเขตของยูจิในอนาคตที่เราเห็นในปัจจุบันนี้มันจะมีความเกี่ยวข้องกับรถไฟแน่นอนโดยเป้าหมายของยูจิอย่างที่เรารู้นั่นแหละครับอย่างแรกเลยก็คือจะต้องจัดการนะครับเจ้าสุคุนะให้ได้อย่างที่2ยูจินั้นต้องการแยกนะครับเอาเมงูมิเนี่ยออกมาจากนะครับเจ้าสุคุนะนะครับอย่างที่เรารู้ว่าปัจจุบันนี้สุคุนะนั้นได้สิงเข้าไปในร่างของเมงูมิโดยก่อนหน้านี้ยูจิก็เคยทำแล้วนะครับโดยการที่พี่แกนั้นใช้หมัดนี่แหละในการกระชากวิญญาณพยายามจะต่อยเข้าไปกระชากเข้าไปนะครับแล้วก็เข้าไปคุยในตัวของเมงูมิแต่ด้วยความที่ว่าพี่เมของเรานั้นนะครับจิตใจนั้นมันแตกซ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วจึงทำการปฏิเสธนะครับที่จะลุกขึ้นมาสู้อีกครั้งหนึ่งนะครับเลยทำให้นะครับไอ้ภารกิจครั้งแรกเนี่ยที่พยายามดึงเมงูมิออกมาจึงไม่สำเร็จนะครับแต่นะครับแน่นอนว่ายูจินั้นเป็นคนที่รักเพื่อนมากๆเป้าหมายของเขานั้นน่าจะยังมีอยู่นะครับจึงทำให้นะครับไอ้แผนครั้งนี้เนี่ยน่าจะเป็นแผนเหมือนเดิมเลยนะครับก็คือต้องการจัดการสุคุนะให้ได้อย่างที่2ต้องการจะช่วยเหลือเมงูมิให้ได้ มันเลยเป็นสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจเลยว่านะครับการปรากฏตัวขึ้นนะครับของนางฟ้านั้น และให้นางฟ้านั้นนะครับใช้บันไดจาขอบในการโจมตี และการที่ยูจินั้นนะครับเลือกจังหวะนี้ในการกางอาณาเขตนะครับซึ่งมันมีจุดที่น่าสนใจเลยว่าจริง ๆ แล้วนะครับการปรากฏตัวขึ้นของนางฟ้า และใช้บันไดจาขอบในการโจมตี ผมว่าจริง ๆ แล้วมันสามารถจัดการนะครับในตัวของสุคุนะได้เลยในตอนนั้น แต่ทำไมกันนะครับเลือกนะครับที่จะไม่ทำแบบนั้น คือไม่จัดการไปเลยนะครับมันก็คืออาจจะมีแผนนี่แหละในการดึงเมงุมิออกมา เลยทำให้นะครับเราได้เห็นว่าตอนที่สุคุนะนั้นพยายามนะครับจะมาต่อยนะครับในตัวของนางฟ้าโทโดนั้นนะครับรีบนะครับมาป้องกันให้เร็วที่สุดเท่าจะเร็วได้ และเลือกจะทางหนีร่างกายออกไปนะครับก็คือพากันหนีออกนะครับและให้ยูจินั้นสู้กับสุคุนะนะครับโดยที่เจ้าสุคุนะนั้นเนี่ยก็เกินคาดเหมือนกันนะครับว่ายูจินั้นจะมาต่อสู้ และก็เกิดการกางอาณาเขตเกิดขึ้นนะครับแล้วก็อย่างที่เราได้เห็นเลยนะครับว่าจะเป็นภาพนะครับที่ยูจินั้นเนี่ยอยู่กับเจ้าสุคุนะแต่ประเด็นที่สำคัญเลยก็คือสุคุนะหนนี้ไม่ใช่สุคุนะนะครับในร่างของเมงูมิแต่เป็นสุคุนะที่เราเห็นในตอนแรกเลยสุคุนะที่อยู่ในร่างของยูจินะครับเลยเกิดทฤษฎีไงครับว่าหรือว่ายูจินั้นยอมนะครับที่จะสลับร่างของตนเองก็คือนะครับให้สุคุนะนั้นมาสิงร่างของตัวเองซะและให้เมงูมินั้นนะครับได้รับการช่วยเหลือแล้วก็รอดไป ซึ่งจุดนี้มันน่าสนใจตรงที่ว่านะครับหากใครย้อนกลับไปนะครับมหาเวทผนึกมารตั้งแต่ตอนที่1เลยนะยูจินั้นนะครับก็เป็นคนหนึ่งเลยนะครับที่มีจิตมุ่งหมายอยู่แล้วนะครับว่าเขานั้นนะครับก็ไม่ได้อยากมีชีวิตอยู่ อยากจะอยู่นะครับเพื่อช่วยคนเท่านั้นในปัจจุบันนี้คือเขานั้นพร้อมจะตายได้เสมอเลย หรือนี่จะเป็นการเสียสละชีวิตของยูจิหรือเปล่าก็คือให้สุคุนะนั้นมาสิงร่างของตนเอง และใช้ความสามารถในการกางอาณาเขตนั้น ที่ถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้นะครับว่าเป็นอะไรแต่มีความเกี่ยวข้องกับรถไฟ และประเด็นที่สำคัญเลยก็คือ มันมีการนะครับแปลความหมายของสถานีรถไฟนี้ที่อ่านว่าสถานีรถไฟคิตาคามินะครับหรือที่แปลว่ามุ่งไปทางเหนือ ซึ่งมันเป็นทิศตรงข้ามกันนะครับกับการมุ่งไปทางใต้ใช่ไหมโดยก่อนหน้านี้สนามบินเนี่ยที่โกโจหรือใครก็แล้วแต่ตายนั้นเนี่ยอยู่ที่ทางทิศใต้นะครับหรือนี่จะเป็นการสื่อในนะครับโดยอาจารย์เกเกะหรือเปล่านะครับว่าการที่ยูจินั้นเลือกมุ่งไปคือการมุ่งไปสู่ความตายนะครับและประเด็นที่สำคัญเลยก็คือนะครับยูจินั้นอาจจะเลือกสละนะครับก็คือตายไปพร้อมกับสุคุนะเพื่อปิดเรื่องราวทั้งหมดในตอนนี้นะครับซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆนับได้ว่านะครับก็จะเป็นพระเอกหนึ่งคนเลยล่ะที่จะยอมนะครับเสียสละชีวิตของตนเองนะครับเพื่อช่วยเหลือทุกคนนะครับซึ่งประเด็นนี้น่าสนใจจริงๆเลยนะครับว่ามันจะเป็นการเสียสละของยูจิจริงๆหรือเปล่าหรือจะเป็นแผนซ้อนแผนอะไรอีกหรือไม่ในการที่ต้องการนะครับจัดการนะครับทางด้านของเจ้าสุคุนะและหลายคนนั้นคงสงสัยแหละครับว่าเฮ้ยยูจิถ้าเองเนี่ยสามารถกางอาณาเขตแบบนี้ได้ตั้งแต่แรกและทำไมนะครับไม่เลือกนะครับที่จะกางอาณาเขตไปตั้งแต่แรกเลยล่ะจริงๆแล้วมันก็พอมีเหตุผลรองรับหลายเหตุผลอยู่เนาะอย่างเช่นนะครับที่พูดไปแหละครับว่านะครับยูจิต้องการช่วยเหลือเมงูมินะครับเลยทำให้การกางอาณาเขตเลยเนี่ยอาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่ดีนะครับแต่ก็นั่นแหละครับพอพี่แกไม่รีบในการกางอาณาเขตปั๊บนะครับก็เกิดความเสียหายแต่ก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจของยูจิ อย่างที่2เลยนะครับต้องอย่าลืมว่ายูจินั้นเนี่ยไม่ได้แบบว่าเอ้ยกางอาณาเขตได้เลยนะครับหมายถึงว่าไม่ได้เทพมาก่อนหน้านี้นะครับสามารถกางอาณาเขตในการจัดการศัตรูได้ยูจินั้นเพิ่งมาเรียนรู้ทีหลังนะครับก็มีการย้อน flashback ไปนะครับกับการสลับร่างใช่ไหมแล้วให้ซุคุซาคาเบะนั้นพยายามสอนนะครับเรื่องการกางอาณาเขตแบบย่อกับตนเอง ซึ่งเราก็อาจจะมโนได้แหละครับว่ายูจินั้นอาจจะพึ่งนะครับรู้เคล็ดนะครับก็คืออาจจะใช้แบบย่อได้แล้ว และรู้หนทางนะครับในการกางอาณาเขตนะครับแบบเต็มๆได้นะครับและนะครับจริงๆเนี่ยยูจินั้นอาคมของพี่แกก็เพิ่งตื่นขึ้นมานะครับไออาคมที่มันตัดเป็นกรรไกรนั่นแหละอย่างเทวาคาร ซึ่งอาคมเทวาคารนั้นเนี่ยมันเหมือนเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นความสามารถเริ่มต้นและการเพื่อนำไปสู่กับการที่ยูจินั้นสามารถกางอาณาเขตได้เท่ากับว่าการกางอาณาเขตของยูจินั้นน่าจะเป็นเรื่องนะครับที่ยูจินั้นพัฒนานะครับในการต่อสู้ คือก่อนหน้านี้อาจจะมีการวางแผนว่าเดี๋ยวใช้อาณาเขตแบบย่อในการจัดการเจ้าสุคุนะ แต่พอแบบว่าต่อสู้ปั๊บปรากฏว่าสามารถใช้อาคมอย่างเทวาคารได้นะครับก็เลยนะครับมีการปรับเปลี่ยนนะครับแล้วก็ลองใช้นะครับในการกางอาณาเขตในการต่อสู้เลย ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆ ก็สมเหตุสมผลว่าทำไมการยูจินั้นถึงไม่กางอาณาเขตในการต่อสู้ไปเลยนะครับตั้งแต่แรกและจริงๆแล้วก็ยังไม่ได้มีอะไรยืนยันขนาดนั้นนะครับว่ายูจินั้นกางอาณาเขตได้จริงหรือเปล่าหมายถึงว่าตัวเองจะสามารถใช้ได้หรือสามารถชนะเจ้าสุคุนะได้ อาจจะรอเวลาตรงนี้นี่แหละเวลาที่สุคุนะนั้นนะครับเพลี่ยงพล้ำมากที่สุดแล้วพลังอาคมอะไรหมดที่สุดแล้ว เพื่อทำการจัดการนะครับและอาจจะเป็นด้วยสถานการณ์ที่มันฉุกเฉินด้วยเพราะว่าสุคุนะนั้นก็เริ่มฟื้นฟูอาคมของตัวเองได้นะครับมาระยะหนึ่งเพราะว่านะครับเมื่อใช้ประกายทมิฬมันก็สามารถฟื้นฟูอาคมได้พัฒนาตนเองได้เช่นเดียวกันนะครับกับทางด้านยูจิที่เป็นแบบนั้นด้วยเช่นกันนะครับมันก็เลยเป็นเวลาที่เหมาะเจาะละกันกับการที่ยูจินั้นทำการกางอาณาเขตนะครับเพื่อจัดการเจ้าสุคุนะนะครับโดยตอนนี้อาจจะมีสิ่งหนึ่งนะครับที่อาจจะเกิดข้อสงสัยอย่างว่าอาคมนะครับหรือว่าการกางอาณาเขตของยูจินั้นมันคืออะไรกันแน่นะครับมันจะมีอะไรที่พิเศษเกินกว่าที่เราคาดคิดหรือเปล่า อีกทั้งนะครับสัญลักษณ์มือนะครับของยูจินั้นเนี่ยที่เป็นการกางอาณาเขตน่ะจะแตกต่างกับสุคุนะนิดนึงนะคือเขานั้นจะใช้นิ้วกลางนะครับในการยกขึ้นมานะครับซึ่งอันนี้เนี่ยตามหลักแล้วนะครับเป็นสัญลักษณ์ที่สื่อความหมายนะครับเป็นผู้พิทักษ์วิญญาณที่นำส่งดวงวิญญาณนะครับเพื่อไปไถ่บาปในชีวิตของตน หรือเอาให้ผมอธิบายง่ายๆเลยนะครับก็คือยูจินั้นจะเป็นผู้ส่งวิญญาณนะครับในตัวของสุคุนะไป โดยการที่เขานั้นจะร่วมไปด้วยนะครับซึ่งความหมายก็ถือว่าโอเคเลยนะกับการที่หากยูจินั้นจะต้องตายไปพร้อมกับทางด้านเจ้าสุคุนะ ซึ่งเชื่อได้ว่านะครับในตอนหน้านั้นผมว่าจะเป็นอีกหนึ่งตอนที่เป็นทีเด็ดเลยนะครับที่เรานั้นจะได้เห็นเนื้อหาที่สำคัญ หรือบางสิ่งบางอย่างที่สำคัญนะครับที่เชื่อมโยงกันระหว่างยูจิกับสุคุนะทำไม2คนนี้นะครับถึงมีจุดเชื่อมโยงกันขนาดนี้นะครับและถ้าจบแบบนี้จริงๆ ถือได้ว่าการกางอาณาเขตของยูจิครั้งนี้นะครับผมว่ามันสมบูรณ์แบบนะในฐานะมนุษย์ปกติทั่วไปที่เขานั้นนะครับอยู่ดีๆก็ได้มาอยู่ในวงการนี้จนในท้ายที่สุดสามารถใช้อาคมขั้นสูงได้อย่างการกางอาณาเขตนะครับและกางอาณาเขตของเขานั้นก็คงจะเป็นส่วนสำคัญด้วยในแง่นะครับเชิงพลังนะครับหรือแม้กระทั่งสัญลักษณ์และทุกคนคิดอย่างไรบ้างครับคิดว่านะครับการที่ยูจินั้นนะครับได้ใช้ฟอร์มของตัวเองนี่แหละในการระเบิดพลังขั้นสูงสุดในการกางอาณาเขตในการจัดการครั้งนี้เขานั้นนะครับจะยอมเสียสละชีวิตของตัวเองเลยหรือเปล่า หรือสามารถช่วยเหลือในเมงูมิได้หรือไม่และสุคุนะนั้นนะครับสรุปแล้วเฮียแกจะไม่รอดจริงหรือเปล่า หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับโอ้โหเรียกได้ว่ารอดแล้วรอดอีกนะครับก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้เลย และเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ